สวัสดีครับทุกคน Q LIKE ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่บนถนนสุขุมวิทในย่านปุณณวิถีนะครับ พาทุกท่านมาพบกับโครงการก่อสร้างฮับของคอนเทนต์ครีเอเตอร์ที่ใหญ่ที่สุดในทวีปเอเชีย ที่มีมูลค่าโครงการมากถึง 40,000 ล้านบาท ที่นี่เองก็คือโครงการ Cloud11 นั่นเองครับ ก่อนหน้านี้ที่นี่เองก็มีการหยุดสร้างไปสักพักนะครับ แต่ตอนนี้ก็ตามภาพครับ มีคนงานเข้ามาในพื้นที่เริ่มก่อสร้างต่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ วันนี้ครับผมเองก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศของที่นี่ให้ทุกท่านได้ชมกัน ส่วนจะมีความคืบหน้าไปถึงขนาดไหน มาชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่แยกอโศกมนตรี จุดนี้จะเป็นจุดเชื่อมต่อของถนนสุขุมวิท ถนนอโศกมนตรี และก็ถนนรัชดาภิเษก เป็นจุดเชื่อมต่อของสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT สุขุมวิท แล้วก็รถไฟฟ้า BTS สถานีอโศก ผมเองก็กำลังจะนั่งรถไฟฟ้า BTS ไปที่สถานีปุณณวิถี ไปอัปเดตความคืบหน้าโครงการก่อสร้าง Cloud11 ยังไงขอตัวนั่งรถไฟฟ้าสักครู่นะครับ ตอนนี้ผมมาถึงสถานีปุณณวิถีแล้วครับ ด้านล่างจุดนี้จะเป็นถนนสุขุมวิท ด้านขวามือจุดนี้จะเป็นสุขุมวิท 64 ในจุดนี้จะมีสายไฟสายสื่อสารให้เห็นอยู่ก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยครับ และหน้าซอยจุดนี้ก็จะเป็นโรงเรียนนานาชาติแองเกิลสิงคโปร์ ตอนที่ผมมาถ่ายคลิปในจุดนี้ก็ช่วงเลิกเรียนพอดีเลยครับ มีนักเรียนต่างชาติอยู่ที่นี่เยอะพอสมควรนะที่เดินอยู่บนสกายวอล์กในจุดนี้สำหรับตัวโครงการ Cloud11 ก็มีการหยุดก่อสร้างมาก็สักพักใหญ่ แต่ตอนนี้ก็มีคนงานเข้ามาพื้นที่เริ่มก่อสร้างต่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็คือด้านหน้าที่เห็นมีเครนอยู่เยอะๆ จุดนี้นะครับคือตัวโครงการสกายวอล์กที่ผมยืนอยู่ก็จะไปสุดด้านหน้าของตัวโครงการพอดีเลยครับ ข้อมูลจากทาง TNN ออนไลน์นะครับสำหรับโครงการ Cloud11 เป็นโครงการอสังหาริมทรัพย์แห่งใหม่ของ MQDC ในย่านปุณณวิถี ซึ่งสร้างความสนใจให้แก่ประชาชนทั่วไปเป็นอย่างมาก จากการประกาศตัวเป็นฮับของคอนเทนต์ครีเอเตอร์ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย โดยโครงการนี้เองเป็นโครงการอสังหาริมทรัพย์ที่ต้องการสร้างเมืองใหม่ที่เป็นศูนย์รวมพื้นที่บริการ และสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับเหล่าผู้สร้างเนื้อหาหรือที่เรียกว่าคอนเทนต์ครีเอเตอร์พัฒนาโดยบริษัท Magnolia Quality Development Corporation จำกัดหรือ MQDC โดยตัวโครงการจะตั้งอยู่ริมถนนสุขุมวิทในย่านปุณณวิถี ตรงข้ามกับตึก ทรู ดิจิทัล พาร์ค พื้นที่ใช้สอยนะครับทั้งหมดจะอยู่ที่ 254,000 ตารางเมตร นอกจากนี้ยังมีพื้นที่สำหรับการสร้างสรรค์ของคอนเทนต์ครีเอเตอร์ โครงการ Cloud11 ยังจะกลายเป็นหนึ่งในสวนสาธารณะที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพมหานคร ผ่านการออกแบบให้ตรงกลางของตัวอาคารเป็นสวนลอยฟ้าขนาดใหญ่ล้อมรอบไปด้วยสวนลอยฟ้าขนาดเล็กทั่วทั้งโครงการ โดยภายในโครงการ Cloud11 นะครับจะประกอบไปด้วย พื้นที่ครัวกลางสำหรับประกอบอาหาร ยิม ห้างสรรพสินค้า โรงแรม 2 แห่ง ซึ่งขั้นกลางด้วยทางเดินแบบตรอก พื้นที่พลาซ่าที่มีร้านขนาดเล็ก ตลอดจนห้องสมุด พื้นที่การเรียนรู้ และพื้นที่ทำงานร่วมกัน Co-working Space ขอบคุณข้อมูลดีๆส่วนนี้จาก TNN ออนไลน์ด้วยนะครับ จุดที่ผมอยู่จุดนี้จะเป็น ทรู ดิจิทัล พาร์ค ซึ่งเปิดให้บริการนะครับวันที่ 18 กันยายน 2562 ที่ผ่านมา ตอนนี้ผมเดินมาเกือบจะถึงด้านหน้าของตัวโครงการแล้วครับ และหน้าที่อยู่ติดกับฝั่งของถนนสุขุมวิทก็มีพื้นที่ไม่ค่อยกว้างสักเท่าไหร่นะครับ แต่ตัวโครงการ Cloud11 มีพื้นที่ที่ลึกเข้าไปด้านในก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยครับ ถ้าสังเกตดีๆด้านบนของตัวอาคารตอนนี้ก็มีคนงานเข้ามาก่อสร้างต่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับไม่ว่าจะเป็นด้านบนของตัวอาคารรวมไปถึงพื้นที่ด้านล่างก็มีคนงานเข้ามาก่อสร้างต่อแล้วเช่นกัน โดยโครงการเองก็ตั้งอยู่บนที่ดินขนาด 27 ไร่ มูลค่าโครงการกว่า 40,000 ล้านบาท ภายในโครงการจะมีทั้งหมด 4 อาคาร แล้วก็มีสวนลอยฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพมหานคร อยู่ที่ด้านในของตัวโครงการเช่นกันครับ โดยข้อมูลจากเพจ Facebook ของโครงการ Cloud11 เขาบอกว่าตอนนี้ทางโครงการได้รับอนุมัติวงเงินสินเชื่อระยะยาว เพื่อพัฒนาโครงการพร้อมเดินหน้าเปิด Creator Hub ที่ใหญ่ที่สุดในทวีปเอเชียในปีพ.ศ. 2568 โดยในปัจจุบันก็สร้างไปแล้วประมาณ 70% ครับ ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่โครงการนี้กลับมาก่อสร้างต่อเป็นที่เรียบร้อย ก็ติดตามกันไปครับสำหรับโครงการนี้ตามกำหนดการก็ช่วงไตรมาสที่ 4 ของปีหน้าครับ 2568 ก็จะมีการก่อสร้างแล้วเสร็จ ถ้าแอดเองมีโอกาสมาที่ย่านนี้ก็จะมาอัปเดตอีกครั้งแน่นอนครับในโอกาสถัดไปสำหรับวันนี้แอดเองก็ต้องขอตัวเดินทางไปจุดหมายถัดไปก่อนนะครับและถ้าท่านใดที่เห็นว่าที่ไหนมีความคืบหน้าหรืออยากให้ผมไปอัปเดตก็คอมเมนต์มาได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับแต่จะสลับกันไปนะครับสกายวอล์คที่ผมเดินมาตั้งแต่สถานีปุณวิถีก็จะมาสุดที่ด้านหน้าจุดนี้ครับสะพานลอยด้านหน้าของตัวโครงการส่วนซ้ายมือจุดนี้จะเป็นซอยวัชรธรรมสาธิตหรือว่าซอยสุขุมวิท 101/1 ถ้าเรามองจากในซอยมาที่ตัวโครงการในอนาคตก็จะเห็นแบบนี้เลยครับเรียกได้ว่าดูยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะครับขอบคุณภาพสวยๆจากเพจ Facebook ของโครงการ Cloud11 ด้วยครับ ช่วงท้ายคลิปแบบนี้ก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะครับถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องเราก็ไปกดคำว่าขอบคุณได้เลยครับที่ใต้คลิปวิดีโอหรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะครับผมเองก็จะนำรายได้ส่วนนี้ครับมาใช้จ่ายในการเดินทางมาใช้จ่ายในการพัฒนาช่องฝากด้วยนะครับคำว่าขอบคุณที่ใต้คลิปวิดีโอหรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้ครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนเป็นโครงการอะไรก็รอลุ้นกันได้เลยครับถ้าคลิปนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดไปผมขออภัยด้วยครับถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทยสวัสดีครับ